เป็นไงบ้างครับ เหล่า Helldiver อัปเดต patch ใหม่สนุกไหม ลงดาวแมลงสนุกไหมครับ สำหรับผมแล้วก็แม่งเอ้ยนรกแตก อาวุธเดียวที่สามารถจัดการพวกแมลงได้ดีที่สุดคือ ไฟ ปืนไฟโดน nerf หมด ถือว่างานเข้าอย่างหนักเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมมีปืนที่มาแนะนำครับ ปืน Tier S ชื่อของมันคือ LAS 16 sickle เป็นอาวุธที่เรา Helldiver หลายคนยกย่องให้เป็นอาวุธระดับ S แต่ถ้าให้สูงกว่านี้ผมก็ให้ได้นะ แต่สูงสุดคือ S ครับ ผมให้มากกว่านี้ไม่ได้ sickle เป็นอาวุธเลเซอร์ แต่ยิงเหมือน machine gun ใช่ มันคือ machine gun แต่เปลี่ยนจากลูกตะกั่วเป็น พลังงานเลเซอร์แทน ปืนนี้สามารถปลดล็อกได้จาก Warbond Cutting Edge อยู่หน้าแรกเลย ถ้าใครอยากได้ก็ปลดล็อกเอานะ sickle เป็นปืนที่มีอัตราการยิงที่สูงมาก ไม่ว่าศัตรูจะมาเยอะแค่ไหน ก็เอาอยู่ขึ้นอยู่กับว่าคุณยิงแม่นหรือเปล่า ข้อดีอีกอย่าง ของปืนนี้ไม่มีแรงดีดครับ เพราะมันยิงเป็นเลเซอร์ไม่ใช่ลูกตะกั่วแต่มีข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งคือ มันสามารถ regen พลังงานได้ ขอแค่คุณไม่ยิงจน overheat การ overheat จะทำให้แกนพลังงานของปืนนั้นร้อนเกินไปจนไหม้ ดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนแกนพลังงานใหม่ ไม่งั้นยิงไม่ได้ ถึงมันจะมีข้อดีมากมายครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรระวัง ก็คือควรอยู่ห่างจากศัตรูให้ได้มากที่สุด เพราะเวลาที่เราจะยิงมันจะทำการ recharge พลังงานอยู่แป๊บหนึ่ง แต่นั่นมันก็มากพอที่จะศัตรูจะเข้ามากระซวกเรา ดังนั้นควรรักษาระยะห่างจากศัตรูให้ได้มากที่สุด แล้วสอยมันจากระยะไกล โอเค ตอนนี้แม่งศัตรูมาโคตรเพียบเลย เป็นอาวุธที่เจ๋งมากๆครับ ถ้าใครอยากใช้นี่แนะนำเลย ลงดาวแมลง กระสุนไม่ต้องห่วงว่าจะหมด คุณไม่จำเป็นต้องเรียก supply มาตลอดก็ได้ แต่สิ่งดีคือสิ่งเดียว <laughs> โอ้ยเห็นไหม มันมาแล้ว แต่แค่ระวังแค่อย่างเดียว อย่ายิงจนมัน overheat ครับ มันเปลืองกระสุน เพราะเราสามารถ regen พลังงานได้ ขอให้มันแดงแป๊บหนึ่งก็พอ ให้หยุดทันที แล้วก็รักษาระยะห่างจากศัตรูให้ได้มากที่สุด โอเค มา เข้ามาเลยแมลงเข้ามา อันนี้ไม่จบง่ายๆหรอก โอเค นั่นคือความสามารถของ sickle ครับ เป็นปืนที่คุ้มมากๆ เหมาะสำหรับการลงดาวแมลงใน patch นี้นะครับ เพราะปืนไฟมันโดน nerf ถ้าใช้ปืนนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องกระสุนหมด เราไม่ต้องห่วงครับ ยิงแบบตามใจเลย ยิงแบบ ยิงแบบไม่ต้องยั้งเลยมันมาเยอะแค่ไหนไม่ต้องกลัวครับ แต่ว่าศัตรูที่พวกเกาะหนาๆจะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราสามารถเอาไปเคลียร์พวกกิกกี้ได้ ไอ้พวกที่ชอบไล่ต่อเรา โอเคผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย